อุทยานเรียนรู้เพ ลาเพลิน เรามาถึง อุทยาน เรียนรู้เพ ลาเพลิน อยู่ที่อำเภอคูเมืองครับ กำลัง อันนี้ผู้จัดการทีม ผู้จัดการทีม เข้ามาก็มี สินค้าขายจำหน่าย สินค้าจำหน่าย ผมเองก็เพิ่งเคยมาครับยินชื่อมานานแล้ว ยินชื่อมานาน วันนี้โอกาสดีเลยมา ก็เป็นความฉลาด เดินทางมา ก่อนจะไปชม อุทยานเขาก็ ผ่าน สินค้าจำหน่าย อันนี้ก็เป็นทางเข้าชมอุทยาน ไม้ดอกเพ ลาเพลินบุรีรัมย์ บางแห่งก็อยู่ในช่วงปรับปรุงครับ เป็นเรื่องธรรมดา กาลเวลา พาให้เปลี่ยนแปลง เขาบอกว่าเป็นสถานที่สวยงาม อีกแห่งหนึ่ง ของจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่อำเภอคูเมือง ตอนนี้ก็มีรถอยู่นะครับ คณะเรากำลังไปติดต่ออยู่ว่า จะนั่งรถชมดีไหมเพราะว่าเดินมันก็เหนื่อยเหมือนกัน อยากได้จัง หลายอย่างก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการ ศิลปะแปลวาดความงามอันนี้เป็น เถาไม้ เถาไม้ เอามาทำให้มันเปลือกมันหลุดร่อนออก ก็สวยอีกแบบสวยอีกแบบอันนี้เป็นสถานที่ถ่ายภาพด้วยสวยงามรอสองคนอยู่ ครับท่านผู้ชม ห้องนี้ชื่อห้องว่าด้วยรักและภักดี เข้าไปชมภายในห้องก็จะ ดูแล้วมี พระบรมฉาธิสลักษณ์หรืออะไรนี่เป็น ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับก็จะมี สิ่งที่เขา ประดับตกแต่ง ครับ ผมไม่สามารถที่จะ ให้รายละเอียดได้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมมาชมเอง ผ้าทอพื้นบ้านอีสานใต้ แผนที่ท่องเที่ยวอีสานใต้ ครับอันนี้เป็นองค์เหนือหัวรัชกาลที่9ครับสวยงามมากครับ มี รูปช้าง สวยงามจริงๆครับ ทางเข้าชม แสดงพันไม้ เอาโหพันไม้เลย ไม่มีคำอธิบายครับ ไม่มีคำอธิบาย กำลังถ่ายอยู่ครับกำลังถ่ายอยู่ ไม่สบลืมโน่นลืมนี่ลืมนี่ลืมนั่นเป็นเรื่องธรรมดา เป็นคนขี้ลืมก็แต่อย่าลืมขี้กันแล้วกัน เห็นมุมสวยก็ทำให้จิตใจ เพลิดเพลินดีครับลืม ความทุกข์ความโศกลืมความเป็นโรคเป็นภัย นะครับ ก็คณะนั้นไปแล้ว
ขอท่าเป็นละเป็นน้องค่ะส่งไม้บานอย่างนี้บานๆใช่
ก็สนุกสนานกันไปครับ เราจะไปอีกมุมหนึ่งเนาะไปอีกมุมหนึ่งอาจจะให้สวยงามไม่ได้เพราะว่ามาหลายคนก็ดูวุ่นวายไปหน่อย วุ่นวายไปหน่อย ทุกวันนี้ก็กล้องมีอยู่ด้วยกันทุกคนนะครับ ใครชอบอะไรยังไงก็ว่ากันไป มาดูแนวความคิดศิลปะ แนวความคิดศิลปะ คุณคิดว่าเป็นอะไร คุณคิดว่าเป็นอะไร มันเป็นฝาขวดน้ำมันเป็นฝาขวดน้ำทุกคน ทำไมเขาทำได้สวยจัง โอ้โหความคิด ของคนเนาะ ความคิดของคนมาดูมุมนี้มุมนี้อันนี้คงจะเป็นการย้อมสี เป็นการย้อมสี สวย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  สวยงามมาก สวยงามมากครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เสียอย่างเดียวมัน
มันยอดมาก
อะไรล่ะผมอาจจะนึกถึงว่าไม่มีหูมีตามีหูไม่มีตา ดูต่อครับไปดูต่อเดี๋ยวจะพาเพลาเพลิน ตามข้าพเจ้ามา
ขออีกรอบหนึ่งครับ หนึ่ง
เพิ่งเห็นสะระแหน่ประดับกินไม่ได้
ประดับเฉยๆครับ หอมไหมไม่หอมมันไม่มีกลิ่นนะครับมันเป็นเหมือนใบมิ้นแต่ว่ามันประดับเฉยๆ ใช่มันกินไม่ได้
กินไม่ได้แต่เท่
ครับมันกินไม่ได้มันโชว์อย่างเดียว
ก็จากใจ
โอเคครับมองภาพนะครับมองกล้องนะครับครับหนึ่งสองสามครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ขออีกรอบหนึ่งนะครับ
บลิส อ๋อบิ๊กเบล
ไม่ใช่แคปไม่ใช่โปรโมนะครับ
<laughs> อ้าวว่ากันไป ภายในอุทยานของเขาก็จะ เปิดเพลงที่ทำให้ฟังแล้ว สบายๆครับมีความรู้สึกสบายเย็นรื่นชื่นใจ นะ เย็นรื่นชื่นใจ ส่วนมากผมจะอยู่ด้านหลัง <laughs> ก็เลยอาจจะภาพไม่สวย มาถึงอีกมุมหนึ่ง
จำไว้นะครับว่าอยู่หลังไม่สวยนะครับอยู่หน้าสวยสุดเมื่อกี้ใช่ครับคือหน้ามันแยงมันก็ได้ภาพอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มองกล้องนะครับหนึ่งสอง
เขาก็มีการจัดการระบบ
ใช่ครับนั่งได้เลยนะครับ
เลี้ยง ไม้ลงทุนเป็นอย่างมากนะครับ ภายในนี้ก็เย็นนะครับเย็นเย็นเย็น เพื่อนๆเราก็สนุกสนานกัน
ใช่ไหมครับ คุณแม่นั่นแหละปรับหาแสงหน่อยหาแสงให้ตัวเอง นี่เลยครับระวังยุงนะครับยุงจะชอบกินคน ดิกๆแบบเรานะครับ หนึ่งสอง อีกภาพหนึ่งนะครับสวยสวยสวย
อันนี้ตุ๊กตาหินครับ <laughs> อันนี้เขาก็ทำโครงร่างเหมือนช้างแมมมอธ แล้วก็ ปลูกต้นเขาฤาษี ไหมถูกไหมอันนี้เขาเรียกว่าเขาฤาษี ฮะ เอาหนวดหนวดหนวดกับเขาก็เหมือนกัน <laughs> ไอ้มองกล้องหน่อยที สวย ครับช้างแมมมอธช้างแมมมอธ
I love you.
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้สุดยอดสุดยอด สวยงามสวยงาม ที่งาของมันเนี่ยกระดุกกระดิกได้ด้วยนะเห็นไหม เหมือนมีชีวิตเลยเหมือนมีชีวิต เหมือนมีชีวิต เราจะไปอีกครับ ยังไม่จบเพลาเพลินจริงๆ เพลาเพลินจริงๆ
เขาฤาษีหรือหนวดตาแป๊ะ
<laughs> โอ้หนวดตะแปะ ขออภัยในความไม่สะดวก ทำไมถึงไม่สะดวก อ๋อเขาไปมาดูนารีฤาษีเมื่อกี้เนี่ยเป็นหนวดฤาษีอันนี้ก็เป็นนารีฤาษี <laughs> โอ้ยอรจันทร์ออดแอนวิไลลักษณ์ นารีฤาษี อันนี้หนูน้อยฤาษี นะครับก็สวยงามตรงนี้ก็จะมาเห็นรูปนก อุทยาน ไม้ดอก ก็สมชื่ออยู่เนาะไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ดอกก็เอาดอกประดับ ไม้ประดับก็เอากิ่งก้านสาขาใบประดับ อันนี้ก็มัคคุเทศก์กำลัง อธิบาย
นะครับครับหนึ่ง สอง อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ
เพลาเพลินโอ้โหชื่อภาษาอังกฤษ จ้ะ
ฉันอยากได้นี่อยู่ เอาครึ่งตัว
มาชมต่อครับชมต่อถ่ายภาพนิ่งให้เพื่อนๆกันมาชมต่อครับ เขาก็ประดับประดาตกแต่งก็เป็นการประดิษฐ์ประดอย ให้ดูสวยงามครับ อันนี้ก็เน้นสีสัน เน้นสีฉูดฉาด เน้นสีฉูดฉาดนะครับ ก็ทำภาพจำลองให้ดู หมีเหลือง หมีเหลืองหมีขาว ไม่ต้องไปดูไกลครับอยากดูพยูนมาดูที่นี่เพลาเพลิน อยากดูหมีขั้วโลกก็มาดูมีหมีเหลือง มีหมีขาวด้วย <laughs> ก็ พ่อแม่แม่ก็อย่าลืมพาลูกๆมาเที่ยวครับก็ไม่ไกลครับอยู่ที่อำเภอคูเมืองนี่เอง เพราะว่าบางคนก็ยังไม่ทราบนะบางคนก็ยังไม่ทราบ มีหมีโคล่าด้วย <laughs> มีหมีโคล่า โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ไปก็นะครับ ไม่ต้องไปเที่ยวที่
ครับ
อียิปต์นะครับ
ร้อนนะครับท่านใดที่
ก็จะมีพีระมิด
ไม่ชอบอากาศร้อนนะครับแนะนำแต่ออกนะครับ
พีระมิด
เดี๋ยวก่อนนิดนึงนะครับ
ตอนนี้เหมือนกับมาเที่ยวประเทศอียิปต์เลย
ครับนะครับ อียิปต์ก่อนครับอิสราเอลเดี๋ยวเราวิ่งหนี
อียิปต์ <laughs> เที่ยวอียิปต์เลยครับต่อไปครับ อ๋อก็ดีครับเวลาไม่มาก โอเคครับ โอ้โห สุดยอดเลย อันนี้ พระนางคลีโอพัตราผู้มีฉายาที่ ปราบพยศผู้ชาย <laughs> นี่ก็มีเรื่องราวได้ดีครับ คนเก่งครับคนเก่ง อันนี้เป็นหน้ากากฟาโรห์มั้งเนาะ อันนี้ก็เป็นมัมมี่ สุดยอดแนวความคิดอลังการครับ มีอูฐด้วยมีอูฐด้วย ผมเองก็ไม่สันทัดครับสฟิง รูปสฟิง เห็นไหมครับ ออกมาด้านนอก มาด้านนอก เพื่อนๆเราก็ถ่ายภาพกัน อย่างสนุกสนาน อันนี้เป็นควายแดง ควายแดง
เรื่อยไปไม่มี
เดี๋ยวเราไปเข้าโรงเรียนแล้วก็สมุดเลย
หมอลำก็มาด้วยครับหมอลำก็มาด้วยแพ็คคู่แพ็คคู่ แพ็คคู่ ไปต่อครับไปดูว่า
อยู่หันห่อนคือเย็น
กัญชงกัญชาเป็นยังไง
บ่อันนี้เป็นของอีสานเฮา
กัญชงกัญชาว่างั้น มันเป็นยังไงกัญชงกัญชา
โอ้ยเราว่าเขาก็คือกันว่าราดก่อนจะนอน
ไหนว่ากัญชงกัญชา
ชะนี ถ้าไปเมืองไทยคุณอยากไปหาใครที่สุดอยากไปไหว้ชะนี
กัญชงกัญชา
เอาได้
อันนี้ของจริงหรือของปลอมนี่ คล้ายๆของจริงเนาะ
อะไรครับด้านหลัง
โอ้โหเหมือนเลย กัญชง
ถ้าคุณมีบ้านนะครับแนะนำให้อยู่ในร่มนะครับก็จะเสียทราย
อันนี้ผลิตภัณฑ์จากกัญชง ใช่ไหม อ๋อ ผลิตภัณฑ์ของกัญชงใช่ไหม นวมใช่ไหม นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากกัญชงเหรอ เป็นใยมันหรือยังไงที่เขา กัญชงอีกแล้ว กัญชงอีกแล้วเอาว่ากันไปอ๋อนี่คงจะเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าใยกัญชงย้อมสีใช่แล้วใช่แล้วผม พูดมาถูกทางแล้ว อันนี้เขาจึงอยากจะให้ ปลูกกัญชงกันเนาะ แล้วค่อยศึกษานะครับคนไหนที่อยากจะทราบเรื่องราว เกี่ยวกับกัญชงนะครับที่เขานำมา ผลิตเป็นเส้นใย ก็แปลกดีเนาะ ครับ แปรรูปเส้นใยกัญชงอีกแล้ว นี่เขาถ่ายภาพมาให้ดู อ๋อ โอ้เชื่อเลยเชื่อเลยต้นกัญชงคล้ายๆกัญชา กัญชงอีกแล้วอ๋อเป็นห้องกัญชง ครับ เป็นห้องกัญชงอ่ะละลานตาจะไปอีกที่ครับไปต่อครับตอนนี้ คงจะ อากาศก็ร้อนอยู่ครับอากาศร้อนอยู่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ต้นไม้ใบข้าวกำลังปรุงอาหาร มัคคุเทศก์เขาก็จะพาไปในต่อไม่ทราบ ค่อยว่ากันอีกที เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนนี่เป็นเวลาสวเหนื่อยหอบ มานั่งพักรออยู่ที่หน้าห้องน้ำ
ต้องไปกินเราอยู่ด้านหน้า ใช่ครับรถเราไปรออยู่นู่นแล้ว
ต่างคนต่างมานั่งหอบแห้งๆเป็นเรื่องธรรมดา ไปเที่ยว
ใช่ครับเดี๋ยวรอรถสักครู่นึงครับรถกำลังส่งปูน
ตอนนี้ก็เราจะกลับกันครับ
ลั่นมึงทำทาขับรถเนี่ยบอกมา มึงไปทำทาเขาลงไปไหมนะ
ไม่อย่าไปทำไอ้นั่นอย่าไป
โอเค
เดี๋ยวจะมาเที่ยวอีกทีเดี๋ยวจะมาเที่ยวอีกที
ดีแน่ลูกละ นั่นละพ่อใหญ่มักวิดีโอละเดียวนี่
อันนี้คณะเราเป็นคณะสุดท้าย
จ้า
มันจะมีปรสิตอยู่ต้น
ตัวอะไร บักดอม
มันจะมี
โอ้ยปาราสิตมันนี่แม่ ว่าจีกระตือให้แน่ไหม
ทำให้วุ่นวายคณะแต่ปกติหมอลำคณะหนึ่งก็ต้องมีตัวตลกให้ครบคณะ ไปแล้ว
เอาเข้าไปแล้ว
<laughs> เขาจะไปไหนกัน
กูอยากจะบอกเอากูที่ไม่นี่ละ
สัญญาเช่าเขาจะมีเป็นคะแนนให้เราแต่ถ้าเราซื้อศาสตร์มาเราซ่อมเองเดี๋ยวมันห่างไหมคะมันห่าง
อ๋อ พาเที่ยวเดี๋ยวจะมาพาครอบครัวมา
โซนเนี้ย
มึงมีครอบครัวแล้วบ่
มีแล้วครอบครัว มีครอบครัว
มีผู้สาวมันเนาะ
หน้าหนาวด้วยค่ะเพราะว่าหน้าหนาวมันถึงจะมีดอกไม้
มาแล้วดอกไม้จะสวยเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มันบ่เริ่มหนาวแล้วบ่ลูกหลานตอนนี้
ก็ค่ะห่อนก็ยังเลยตอนนี้
โอ้ยสะโพกพ่อใหญ่สีเหี้ยออกดอก
แต่มันก็ดีกว่าบางหันอยู่มันก็ดีกว่าฝน ละเฮ้ยละพะนะพอศาสตร์มาอีกขนาดวิดีโอนั่น
ลูก นั่น
ศาสตร์มาหลังอีก
ตาไปอีกบอกพี่หลอกนี่ บอกพี่ก็ก้อย
รุ่นนี้เรียกคนสวยคนหล่อไปสุดท้าย คนที่ไล่
ก็ผมกำลังถ่ายถนนหนทางวิวภาพวิวทิวทัศน์ จะมาเที่ยวอีกที
หน้าหนาวนะคะ
จะมาเที่ยวอีกที หน้าหนาว
หน้าหนาวมาดอกไม้จะสวยตอนนี้ดอกไม้ลงไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันร้อนจัด
อ๋อร้อนจัด
เวลาเพลินที่ลูกหลาน
ร้อนทั้งชื้นเนาะ
อ่ะก่อนจะลงรถเชิญชวนให้โฆษณานิดหนึ่งครับไปเรื่อยๆ
เอาลูกหลานซื้อว่าได้ก่อนครับ น้องยังก่อน
ค่ะน้องตาค่ะขอเชิญชวนนะคะทุกท่านมาเที่ยวอุทยานเรียนรู้เพลาเพลินนะคะ
น้องตัก น้องตักโอ้ยมันเป็นน้องติ๊กเลย
ครับก็เราคงจะจบการเข้าชมเพลาเพลินณจุดนี้นะครับตามที่ได้เดินดูเดินชมทั้งมัคคุเทศก์เจ้าของสถานที่พาชมก็สุดยอดสวยงามครับถ้ามีเวลาว่างๆสบายๆก็น่าจะมาเที่ยวครับขณะนี้ก็ รอรถกอล์ฟ รอรถกอล์ฟรอบสองเพราะว่ามันเต็มครับ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญมาเที่ยวที่เพลาเพลินเพลินจริงๆครับเพลินจริงๆสถานที่ก็คงอยู่ลึกอยู่เนาะ